สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการสร้างอาณาจักรในดินแดนไทยในอดีตนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะนักเรียนหยิบหนังสือนะคะวิชาประวัติศาสตร์ขึ้นมานะคะแล้วก็เปิดไปนะคะหน้าสามสิบหกนะคะอ่ะก็จะเป็นเรื่องการสร้างอาณาจักรของรัฐไทยในดินแดนประเทศไทยในอดีตนะคะอ่ะเมื่อก่อนเนี่ยนักเรียนดูนะคะเมื่อมนุษย์เนี่ยรู้จักการรวมตัวกันนะคะก็จะมีการอยู่เป็นชุมชนมีการแบ่งหน้าที่กันในสังคมนะคะอ่ะทำให้เกิดมีผู้ปกครองผู้ใต้ปกครองนะคะแล้วก็คนที่อยู่ในเมืองส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นคนพื้นเมืองเดิมนะคะแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่อพยพมาจากเมืองอื่นนะคะเนื่องจากมีการติดต่อแลกเปลี่ยนกันทางด้านการค้าขายและก็วัฒนธรรมกับเมืองอื่นที่อยู่ห่างไกลออกไปนะคะและจากการตั้งหลักแหล่งเนี่ยเป็นเป็นเมืองนะคะจะมีหลักฐานปรากฏอยู่นะคะซึ่งก็จะแสดงให้เห็นถึงเมืองต่างๆในบริเวณใกล้เคียงกันนะคะที่มีการรวมกลุ่มกันแล้วก็มีการพัฒนาเป็นแคว้นแล้วก็อาณาจักรนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูในส่วนของอาณาจักรแรกนะคะก็คือจะเป็นอาณาจักรโบราณในภาคกลางอ่ะอาณาจักรทวารวดีนะคะเป็นอาณาจักรที่มีความเจริญรุ่งเรืองในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่สิบเอ็ดจนถึงสิบหกนะคะหรือเมื่อประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปีมาแล้วตั้งอยู่ในบริเวณลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างทางด้านตะวันตกนะคะแล้วก็จะมีศูนย์กลางความเจริญนะคะก็คืออยู่ที่ในบริเวณจังหวัดราชบุรีนครปฐมจังหวัดเพชรบูรณ์จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะซึ่งก็จะมีหลักฐานที่สำคัญที่พบก็คือพระธรรมจักรศิลากับกวางหมอบนะคะศิลปะสมัยทวารวดีจังหวัดนครปฐมพระพุทธรูปศิลาขาวหรือหลวงพ่อประธานพรนะคะพระพุทธรูปศิลปะสมัยทวารวดีที่ได้รับอิทธิพลของพระพุทธศาสนามาจากอินเดียนะคะอ่ะอาณาจักรต่อไปก็จะเป็นอาณาจักรละโวนะคะอาณาจักรละโวเนี่ย ซึ่งเกิดจากการรวมกลุ่มของเมืองที่ตั้งอยู่ในบริเวณลุ่มแม่น้ำลพบุรี ป่าสักและบางปะกง ซึ่งเป็นอาณาจักรที่มีความเจริญรุ่งเรืองในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบเก้า นะคะอ่ะศูนย์กลางความเจริญนะคะ อยู่ที่เมืองละโวหรือว่าเมืองลพบุรี ละโวเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็สะดวกต่อการเดินทางนะคะ จึงมีการติดต่อค้าขายกับพ่อค้าต่างถิ่น จึงทำให้ได้รับวัฒนธรรมภายนอกเข้ามานะคะ หลักฐานสำคัญที่พบเนี่ยก็จะมีพระปางสามยอดนะคะ จังหวัดลพบุรีเป็นศิลปกรรมของอาณาจักรละโวนะคะ ที่ได้รับอิทธิพลจากขอมนะคะ เทวรูปพระนารายณ์ทรงครุฑนะคะ แล้วก็เหรียญกระสาบที่มีรูปพระอาทิตย์ครึ่งดวงนะคะ แล้วก็ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบหก เนี่ยละโวก็ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของขอมนะคะ จึงทำให้ได้รับอิทธิพลจากขอม จึงมีการผสมผสานทางวัฒนธรรมทำให้มีศิลปะหลากหลายแบบทั้งพระพุทธรูป เอ้ย พระพุทธศาสนาและแบบทวารวดี แบบพราหมณ์อินดู แล้วก็แบบขอม อย่างที่พบหลักฐานนะคะ ที่ครูกล่าวมาก่อนหน้านี้นะคะอ่ะต่อไปก็จะเป็นอาณาจักรโบราณในภาคเหนือนะคะ ก็จะมีอาณาจักรอริปุญชัย เป็นอาณาจักรที่เจริญรุ่งเรืองในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า เอ้ย สิบสาม ถึง สิบเก้า นะคะ เกิดจากการรวมกลุ่มของเมืองในลุ่มน้ำปิง ตอนบน โดยมีศูนย์กลางอยู่บริเวณที่ตั้งของจังหวัดลำพูนในปัจจุบันนั่นเองนะคะ เรื่องราวของอาณาจักรอริปุญชัยเนี่ยก็จะปรากฏในตำนานจามเทวีวงศ์หรือตำนานเมืองอริปุญชัยที่ได้เล่าไว้นะคะก็จะมีพระนางจามเทวี พระราชธิดาของกษัตริย์ละโวนะคะ ซึ่งเป็นปฐมกษัตริย์แห่งอาณาจักรอริปุญชัย ทรงได้นำเอาวัฒนธรรมละโวเข้ามาเผยแพร่ และทรงได้ขยายอำนาจออกไปนะคะ โดยมีการสร้างเมืองเขลางนะคะ หรือว่าลำปาง แล้วก็โปรดเกล้าให้พระราชโอรสองค์เล็กเนี่ยไปครองเมืองนะคะ หลักฐานสำคัญที่พบเนี่ยก็คือต่อมาได้มีการพัฒนากลายเป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาและก็ศิลปะในดินแดนทางตอนเหนือ ซึ่งจะเห็นได้จากวัดที่สำคัญก็อย่างเช่น วัดจามเทวีนะคะ วัดพระธาตุอริปุญชัย ทั้งสองวัดเนี่ยก็จะเป็นหลักฐานที่สำคัญนะคะ ที่อยู่ในสมัยละโวนั่นเอง ขอโทษค่ะในสมัยอริปุญชัยนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะแสดงให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองนะคะตั้งแต่ อดีตจนถึงปัจจุบัน นะคะ อ่ะแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นอาณาจักรโยนกนะคะ ผู้ก่อตั้งแคว้นโยนกเนี่ยได้อพยพมาจากภาคใต้ของจีนมาสร้างเมืองเงินยางเชียงแสนนะคะซึ่งเป็นอาณาจักรที่มีความเจริญรุ่งเรืองใน ช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสอง จนถึง สิบหก นะคะตั้งอยู่บริเวณภาคเหนือของประเทศไทยปัจจุบันก็คืออำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนั่นเองนะคะ ก็จะมีหลักฐานสำคัญที่พบในสมัย พระยามังรายเมืองโยนกเชียงแสนนะคะเกิดน้ำท่วมจึงได้พากันอพยพมาทางตอนใต้นะคะจึงได้สร้างอาณาจักรใหม่ขึ้นก็คืออาณาจักรล้านนาซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่เวียงกุมกามนะคะหลักฐานสำคัญที่พบก็คือเจดีย์เหลี่ยม นะคะกู่คำที่เวียงกุมกามจังหวัดเชียงใหม่นะคะ อ่ะต่อไปก็จะเป็นอาณาจักรล้านนาอาณาจักรล้านนาเนี่ยเป็นอาณาจักรที่มีความเจริญรุ่งเรืองในพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า จนถึง ยี่สิบสอง ตั้งอยู่บริเวณที่ราบเมืองเชียงใหม่นะคะและลำพูนซึ่งเกิดขึ้นจากการรวม รวบรวมบ้านเมืองต่างๆนะคะในแคว้นโยนกและก็อริปุญชัย นะคะศูนย์กลางความเจริญก็อยู่ที่เมืองเชียงใหม่ นะคะอาณาจักรล้านนาเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากทั้งในด้านพระพุทธศาสนาศิลปกรรมการปกครองและภาษาล้านนามีตัวอักษรที่เรียกว่าอักษรธรรมหรืออักษรตัวเมืองเป็นอักษรของตนเองนะคะ หลักฐานสำคัญที่พบก็คือ มี วัดพระธาตุดอยคำสุเทพราชวรวิหารนะคะ แล้วก็กฎหมายมังรายศาสตร์นะคะ วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร นะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นอาณาจักรโบราณในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะก็จะมีอาณาจักรขอมนะคะหรือว่าเขมรโบราณนะคะเป็นอาณาจักรที่มีความเจริญรุ่งเรืองในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด จนถึง สิบเก้า มีศูนย์กลางอยู่ที่บริเวณเมืองพระนครประเทศกัมพูชาและได้ขยายอำนาจมายังบริเวณปากแม่น้ำโขง นะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือและก็ภาคกลางของไทย นะคะ อ่ะก็จะมีหลักฐานสำคัญที่พบก็คือ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยได้รับวัฒนธรรมจากอินเดียก็อย่างเช่นศาสนาพราหมณ์ฮินดูแล้วก็พระพุทธศาสนานิกายมหายานนะคะก็จะมีนครวัดประเทศกัมพูชาปราสาท บายนนะคะประเทศกัมพูชาแล้วก็ปราสาทหินต่างๆในไทย นะคะก็อย่างเช่นปราสาทหินพิมายที่นครราชสีมาประกาศปราสาทหินพนมรุ้งนะคะที่บุรีรัมย์และปราสาทเมืองสิงห์ที่กาญจนบุรีนะคะ อ่าแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นอาณาจักรโคตรบูรณ์นะคะเป็นอาณาจักรที่มีความเจริญรุ่งเรืองในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า นะคะซึ่งเกิดจากการรวมตัวของเมืองบริเวณสองฝั่งแม่น้ำโขงตอนกลางนะคะศูนย์กลางของอาณาจักรโคตรบูรณ์เชื่อว่าตั้งอยู่ที่จังหวัดนครพนมในปัจจุบันนั่นเอง นะคะ ต่อไปหลักฐานสำคัญที่พบนะคะ ก็คือจะเป็นเรื่องราวของอาณาจักรโคตรบูรณ์ที่ที่ปรากฏอยู่ในตำนานอุรังคธาตุที่กล่าวถึงประวัติความเป็นมาของชุมชนในอาณาจักรนี้นะคะและประวัติการสร้างพระธาตุพนมนะคะหลักฐานที่แสดงถึงพัฒนาการของอาณาจักรโคตรบูรณ์ก็คือพระธาตุพนมจังหวัดนครพนมนั่นเองนะคะ ต่อไปก็จะเป็นอาณาจักรโบราณในภาคใต้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นอาณาจักรที่นักเรียนเนี่ยคุ้นเคยกันนะคะก็จะมีอาณาจักรศรีวิชัยเป็นอาณาจักรที่มีความเจริญรุ่งเรืองในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบเก้า มีอาณาเขตครอบคลุมบริเวณทางตอนใต้ของไทยไปจนถึงคาบสมุทรมาลายูเกาะสุมาตราและเกาะชวานะคะ ก็จะมีศูนย์กลางความเจริญก็คืออยู่ที่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะหรือว่า เอ่อ เป็นศูนย์กลางของอาณาจักร อาณาจักร ไชยานะคะ หรืออาณาจักรศรีวิชัยนะคะ หลักฐานสำคัญที่พบก็อย่างเช่นพระบรมธาตุไชยานะคะก็จะมีพระพุทธรูปปางนาคปรกสำริดที่วัดหัวเวียงอำเภอไชยาแล้วก็จะมีเทวรูปหล่อสำริดนะคะพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนะคะ วัดศาลาทึงอำเภอไชยานะคะ แล้วก็จะมีอาณาจักรตามพรลิงนะคะเป็นอาณาจักรที่มีความเจริญรุ่งเรืองในช่วง พุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบแปด ตั้งอยู่แถบชายฝั่งทะเลในดินแดน ภาคใต้ของไทยเมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบแปด นะคะตามพรลิงเนี่ยได้เปลี่ยนชื่อนะคะมาเป็นนครศรีธรรมราชเห็นไหมคะ ซึ่งจุดศูนย์กลางของอาณาจักรนคร อาณาจักรตามพรลิงอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะโดยเมืองนี้เนี่ยจัดเป็นศูนย์กลางของการติดต่อค้าขายกับเมืองต่างๆจากภายนอกรวมถึงการรับพระพุทธศาสนานิกายเถรวาเถรวาทนะคะลัทธิลังกาวงศ์ มาปฏิบัติอย่าง แพร่หลายนะคะในส่วนของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ อ่า ซึ่งในปัจจุบันก็ มีหลักฐานสำคัญที่พบก็มีวัดพระมหาธาตุวรวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะพระพุทธรูปประทับยืนสำริดปางประธานธรรมนะคะ อ่าเห็นไหมคะ ต่อไปก็จะเป็นอาณาจักรลังกาสุกะ เป็นอาณาจักรที่มีความเจริญรุ่งเรืองในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ อยู่ทางตอนใต้ของอาณาจักรตามพรลิง สันนิษฐานว่ามีศูนย์กลางอยู่บริเวณเมืองปัตตานีนะคะ ตามบันทึกของจีนระบุว่าอาณาจักรนี้เนี่ยมีกษัตริย์ปกครองนะคะ ศูนย์กลางความเจริญอยู่ที่เมืองปัตตานีนะคะ ครอบคลุมพื้นที่ในจังหวัดยะลา ซึ่งหลักฐานสำคัญที่พบเนี่ยก็อย่างเช่นซากเมืองโบราณอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีนะคะ แล้วก็ ศิวาลึงนะคะศิลาอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี นะคะ อ่ะในส่วนของอาณาจักรโบราณนะคะที่สำคัญสำคัญในแต่ละภูมิภาคเนี่ยก็จะถือว่า เป็นหลักฐานสำคัญนะคะที่บ่งบอกเกี่ยวกับประวัติศาสตร์หรือว่ามีความเป็นมาทางประวัติศาสตร์นั่นเองนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยครูหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจเกี่ยวกับอาณาจักรโบราณในแต่ละภูมิภาคกันนะคะะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ต้อง เอ่อขอลาไปก่อนนะคะะก่อนที่จะลานะคะก่อนที่จะลากันไปนะคะ ก็คือครูจะมีชิ้นงานให้นักเรียนได้ทำนะคะให้นักเรียนได้ทำแบบทดสอบที่สองหน้าสี่สิบเจ็ดนะคะเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนก็ สามารถส่งกลับมาตามช่องทาง ไอ ดี ไลน์ ของครูเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย